ไม่ทันแล้วพูนะ เอ้ยพูนะ
หนุ่มนะหนุ่มนะ
<laughs> เสียงเสียงไม่เข้าเลย
เออเสียงไม่เข้า อ๋อ ดูพี่อ๋องเดี๋ยวพยายามจะก่อปฏิกรณ์อีก
กำลังยิงขีปนาวุธ
ฉลองเมื่อกี้จอมมูลออกจากประเทศอ่ะ
เนี่ยออกอย่างนี้พี่อ๋องยิงอย่างนี้เลย โอ้ย โอ้ย crazy crazy โอ้ยหมดยังวะ มันตกใส่หัวจะเป็นไงวะ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
โอ้ย
เอาให้ยากันยุงไปได้ ไม่ออกยากันยุงไปแล้ว
อ้าว อยากกันยุงไปจุดแล้ว
เออ
หมดแล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องคงอะไรเงี้ย กูย้ายที่ก่อนไปหนึ่ง
ฉลองเมื่อกี้จอมมูลออกจากประเทศอ่ะ
นี่นะครับพูนาพูนา
อสุจิไปแล้ว
<laughs> อสุจิไปแล้ว พูนะครับ
เอ้ยส่งอสุจิไปอีกตัวดิยังไม่ท้อง
นี่ครับ
เออไป
ไปแล้วครับ น่ะตัวนี้แตกก่อนยังไม่ถึงหลังไข่ตายก่อน
เออ อ่ะ
ตัวนี้ถึงเปล่า
ถึงถึงถึงตัวนี้ถึงแตกในเลย
อ่ะ ตัวนี้ถึงอยู่ถึงอยู่ อ่ะเราจะได้ลูกแฝดหรือเปล่าตอนนี้
เอาลูกเลี้ยงไปก่อน
อ่า
พี่หยอง เอาลูกเลี้ยงไป อ่ะได้ลูกแฝดแล้ว
<laughs> ได้แล้ว อันนี้แฝดหญิงแฝดชายต้องมาดูกัน
อันนี้อันนี้ลูกชายอันนี้ลูกชายไปสูง
โอ้ลูกชายไปสูง
เออ
แล้วลูกหญิงลูกลูกหญิงนี่คือมาหาเรา
เขาไม่ยอมคุยกันดิ เอ้ยนี่ลูกชายลูกชายลูกชาย
อ่า
อันนี้พุ่งไปไกลนี่ลูกสาว
อ่าในลูกสาวลูกสาวไปไกล
อันนี้กระเทย
พี่มีลูกกระเทยด้วยเหรอ เฮ้ยอันนี้
ลูกแฝด
อ่านี่แฟด
เกชิมแพ็กไงกดสุ่มของ
โอ้ยอันนี้
สุ่มของไงเกนชิมแพ็กอ่ะอ่ะกดแพ็กสามสิบไปเลยเอ้ยกดแพ็กร้อยอ่ะ
แต่มันไม่ระเบิดหนักอย่างนี้นะเพื่อน
แพ็กร้อยแพ็กร้อย อันนี้แพ็กล้าน
แหกล้าน โอ้ย
เรียบร้อยตัวละครออก
ตัวละครออก
<laughs> เรียบร้อยหูเต่า